แอฟ ทักษอรน้ำตาไหลกลางรายการหลังได้ฟังความในใจจากลูกสาวน้องปีใหม่ ล่าสุดทำเอาทางด้านคุณแม่สุดสตรองแอฟ ทักษอรน้ำตาไหลกลางรายการหลังได้ฟังความในใจจากลูกสาวน้องปีใหม่สองแม่ลูกที่อยู่ด้วยกัน เรียกได้ว่าแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญเป็นคุณแม่สุดสตรองที่เลี้ยงลูกสาวน้องปีใหม่มาเพียงลำพังแถมยังเลี้ยงลูกสาวออกมาได้น่ารักกิริยานอบน้อมเหมือนกับคุณแม่ไม่มีผิดและไม่ว่าจะพาน้องปีใหม่ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดูเต็มไปหมด ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ไปออกรายการ Chat to Share และมีช่วงหนึ่งทางด้านรายการได้เปิดคลิปของลูกสาวน้องปีใหม่พูดถึงคุณแม่แอฟทำเอาคุณแม่แอฟนั่งฟังอยู่ถึงกับน้ำตาไหลหลังได้ฟังสิ่งที่ลูกสาวบอกกับตัวเอง โดยทางด้านน้องปีใหม่ได้พูดว่าคุณแม่ของหนูเป็นคนอ่อนโยนพูดเพราะคุณแม่ไม่เคยพูดคำหยาบเลยค่ะตั้งแต่ปีใหม่เกิดมาถึงวันนี้ยังไม่เคยได้ยินคุณแม่พูดคำหยาบเลยค่ะหนูเคยได้ยินคุณแม่พูดคำหยาบตอนที่คุณแม่ถ่ายละครค่ะแต่ว่าคุณแม่ไม่เคยพูดในความเป็นจริงคุณแม่ไม่เคยเพ้อเจ้อเลยค่ะคุณแม่เป็นคอนอนที่พูดสั้นไม่ได้พูดยาวๆคุณแม่ก็ใจดีนะคะแต่ก็ดุบางครั้งถ้าปีใหม่ทำผิดคุณแม่ก็ดุแต่จะดุสั้นๆให้ตรงจุดหนูก็กลัวคุณแม่เหมือนกันค่ะ ที่หนูประทับใจในตัวคุณแม่คือคุณแม่ขยันมากเลยค่ะคุณแม่เหนื่อยมากหนูเข้าใจพอคุณแม่กลับมาคุณแม่ก็มากล่อมปีใหม่นอนสมมติถ้าหนูมีการบ้านคุณแม่ก็จะช่วยแทนที่คุณแม่จะไปอาบน้ำมานอนคุณแม่ใจดีเรียบร้อยสุภาพหนูชอบที่คุณแม่เป็นแบบนั้นและปีใหม่ก็อยากเปิดแบบคุณแม่ด้วยค่ะสิ่งที่หนูอยากจะบอกกับคุณหนูรักคุณแม่มากกว่าใครในโลกนี้ขอบคุณที่คุณแม่ดูแลปีใหม่สั่งสอนปีใหม่อย่างดีเลยตั้งแต่วันนี้ปีใหม่ก็จะดูแลคุณแม่และก็ขอโทษที่บางครั้งหนูเป็นเด็กดื้อไม่ฟังคุณแม่ถ้าคุณแม่เหนื่อยจากการทำงานก็พักได้นะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ใช้เงินเยอะค่ะรักคุณแม่มากเลยนะคะ